Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม 69 เปิดให้บริการแล้ววันนี้ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย A Place เพชรเกษม 69 โทรเลย 081-920-5353 หรือ 098-965-5964
อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม และของอร่อยอีกมากมาย พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ที่อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม 69 โทร 084 953 3
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอยู่กับนกและรายการ Meet and Eat นะคะ วันนี้อยู่กันที่ย่านทรัพย์บุญชัย จะพามาทานเนื้อตุ๋นอร่อยอร่อยกันที่ร้านนี้เลยค่ะ กุ๋ยรสเด็ดดี ร้านกุ๋ยรสเด็ดดี ตั้งอยู่ที่ซอยทรัพย์พัฒนา เดิมทีเคยตั้งอยู่ที่ถนนเทพารักษ์ก่อนที่จะย้ายมายังที่อยู่ปัจจุบัน และลูกค้าเก่าที่เคยทานก็ย้ายตามมาทานกันต่อได้ที่นี่ คุณกุ๋ยเดิมทีเป็นเซลล์มาก่อน แต่ว่ามีพื้นฐานในการทำอาหาร จึงได้ผันตัวมาขายก๋วยเตี๋ยว โดยได้สูตรมาจากแม่ยาย เริ่มจากขายแบบรถเข็นเล็กๆ ที่ถนนเทพารักษ์ แต่ด้วยรสชาติที่อร่อยทำให้ขายดี จนเก็บเงินมาเช่าคูหาเปิดร้านได้ในที่สุดปัจจุบันก็ขายมากว่า 10 ปีแล้วล่ะค่ะ มาที่นี่อาหารที่ทุกคนต้องสั่งก็คือก๋วยเตี๋ยว แต่ที่จะพิเศษกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วๆไป ก็เพราะว่าทางร้านมีหม้อไฟด้วย คนที่ชอบทานเนื้อตุ๋นก็สามารถสั่งมาทานแบบจัดเต็ม อร่อยกันแบบหนำใจ มีทั้งเนื้อตุ๋นเอ็นแก้ว ไส้ มีทั้งเนื้อตุ๋น เอ็นแก้ว ไส้ ลิ้น ม้าม ลูกชิ้น ครบครันกันเลยทีเดียว ทานคู่กับข้าวสวย ฟินสุดๆไปเลยละค่ะ รสชาติของน้ำซุปนั้นหวาน นุ่มกำลังดี ต้องบอกเลยว่า เนื้อนั้นนุ่ม เปื่อยได้ที่สำหรับคนที่ชอบทานเอ็นแก้ว แนะนำให้สั่งมาทานแบบลวกจิ้มเพิ่มเลยนะคะ รับรองว่าฟินสมใจอยากเลยละค่ะ อีกหนึ่งเมนูที่เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากก็คือข้าวหน้าเนื้อตุ๋น ข้าวหน้าเนื้อของทางร้านนั้น ราดด้วยซอสสูตรพิเศษที่มีกลิ่นหอม รสกลมกล่อม ทานคู่กับไข่ออนเซ็นเข้ากันมากๆเลยละค่ะ และที่พิเศษกว่านั้น เมนูเบสิกที่ใครๆก็ชอบทานอย่างกะเพรา ทางร้านนำเอ็นเนื้อมาผัดกับกะเพรา ต้องบอกเลยว่าเข้ากันอย่างลงตัว เผ็ดแบบพอดี เอ็นเนื้อหนึบๆ บอกเลยว่าอยากให้ลองมากเลยค่ะ เมนูนี้ไม่ได้หาทานกันง่ายๆอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ได้หาทานง่ายๆอย่างแน่นอนค่ะ นอกจากนี้ ทางร้านก็ยังมีหมูด้วยนะคะ ใครที่ไม่ทานเนื้อก็สามารถสั่งเป็นหมูมาทานก็อร่อยไม่แพ้กันสำหรับลูกค้าเก่า ใครที่เคยทานที่ถนนเทพารักษ์สำหรับลูกค้าเก่า ใครที่เคยทานที่ถนนเทพารักษ์ ตอนนี้ร้านย้ายมาอยู่ที่ซอยทรัพย์พัฒนาแล้ว ก็อย่าลืมแวะมาทานความอร่อยที่คุ้นเคยกันนะคะ ร้านกุ๋ยรสเด็ดดี เปิดขายทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา และรับออกงานนอกสถานที่ หรือทำข้าวกล่องก็ทำด้วยเช่นกัน ถ้าหากใครไม่สะดวกไปทานที่ร้าน ก็สามารถสั่ง Delivery ได้เช่นกันนะคะ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 097-280-5588 อย่าลืมนะคะ เนื้อตุ๋นรสชาติดีๆ อร่อยอร่อยทั้งเมนูข้าวและก๋วยเตี๋ยว ต้องร้าน กุ๋ย รสเด็ดดี รับรองว่าอร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm